Take 'em to the chorus. Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
VIP.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
Let me see what you're twerking with.
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
And get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเราก็มี Discord แล้วนะครับ สามารถมาร่วมคุยและร่วมสนุกได้ในช่อง Discord tccraft tv เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม spaceflight simulator อีกแล้วนะอยู่กับผม ผู้เป็นร้อนใน ที่มีหลุม ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง แสบชะมัดยัด โหซึ่งแบบใครเป็นร้อนในแล้วแบบ มันมีหลุมมันอยู่ตรงกลางเอาลิ้นสัมผัสยังรู้สึกเลยอ่ะโอ้โหแสบจี๊ด โอเคอยู่ผมต่อนะครับวันนี้อยู่เกม spaceflight simulator อีกแล้วนะเช่นเคยนะวันนี้อยู่กับจรวดที่มีชื่อว่า Iron curtain นั่นเอง ซึ่งไอ้นี่ก็เป็นพอประกอบไม่ใช่หรอกไม่ต้องสอนสร้างหรอกสร้างแค่นี้เองมีกี่ส่วนเนี่ย4ส่วนเนี่ยนับได้มีล้อ2ล้อมีตัวถังแล้วก็ห้องควบคุม สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้นี่ไม่ต้องมาขอนะมีหลายคนขอรถถังผมแต่ว่าผมว่ารถถังผมไม่สวยผมเลยไม่อยากจะแจกเท่าไหร่ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราตัดเข้าสู่บูปินกันเลย ไป โอ้ยแข็งชะมัดยัด เอาล่ะตัดเข้าสู่บูปินกันแล้วนะซึ่งจรวดลำนี้จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีขนาดแค่ครึ่งบูปินเอง แต่ว่ามันก็ใหญ่ในทางกลับกันนะมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเนี่ยอันนี้คือชัดไซส์12อันนี้ผมขยายมันใหญ่ขึ้นเลย ซึ่งโอเคเนื่องจากวันนี้ผมเป็นร้อนในเนาะแล้วก็เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเสียงเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเค มาที่ส่วน จรวดขับดันกันเลย ซึ่งจรวดขับดันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะ ซึ่งจะมีจรวดขับดันรองถึง2ตัวและจรวดขับดันหลักอีก2ตัวเหมือนกัน งั้นก็เดี๋ยวดูที่จรวดขับดันรองกันจรวดขับดันรองจะมีอยู่2ตัวนั่นก็คือข้าง2ซ้ายขวาเนี่ย ซึ่งจะมีไอพ่นอยู่ทั้งหมด3ตัว2อันก็เป็น6ตัวด้วยกันนะจะเป็นไอพ่น ขนาด basic 1อันขนาดใหญ่1อันแล้วก็ basic อีก1อันซึ่งทั้ง2ด้านเหมือนกันเปียบเลย เพราะฉะนั้นไอพ่นตัวนี้จะให้ขุมพลังงานที่สูงมากๆเลยทีเดียว <coughs> โอ้ยเสียง แสบร้อนใน แล้วก็มาที่ตัวต่อไปเลยนั่นคือจรวดขับดันตัวที่1นั่นเองนะ ซึ่งจรวดขับดันตัวที่1จะประกอบไปด้วยไอพ่นขนาด basic 1อัน2อันต่างหาก แล้วก็ไอพ่นขนาดใหญ่อีก2ตัวก็เท่ากับ4ตัว แบตเหลือ20อ้าวชิบหายแล้วแบตเหลือ 20% รีบถ่ายรีบถ่ายเร็ว โอเค เนื่องจากว่าแค่ ส่วนแรกอ่ะมันก็มีจรวดอยู่ทั้งหมด6 4 10ทั้งหมด10ตัวด้วยกัน มันก็ทำให้ค่อนข้างรับน้ำหนักได้ดีนะเพราะว่าจรวดลำนี้ถึงมันจะไม่ใหญ่แต่ว่าเครื่องในอ่ะมันเยอะ ดูน้ำหนัก 4,400 อ่ะ มีส่วนสูงแค่เนี้ย สักต้นวีผมเบากว่าเยอะเลย แล้วก็มาดูที่ส่วนของจรวดขับดันตัวที่2กันเลย ซึ่งจรวดขับดันตัวที่2นี้ก็จะมีไอพ่นขนาดใหญ่อยู่1ตัว แล้วก็ไอพ่นรองอีก2ตัว ก็เท่ากับ3ตัวนั่นเองนะ ซึ่งไว้สำหรับทำให้จรวดเราหลุดออกจากเส้นวงโคจรแหละ เพราะว่า มันสั้นแต่ว่ามันก็ใหญ่อะโอเค มาที่จรวดตัวต่อไปกันเลยนั่นคือจรวดสร้างเส้นวงโคจรนั่นเองนะ ซึ่งก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะ ก็จะประกอบไปด้วยไอพ่น ไม่ใช่ตรงนี้ไอพ่นขนาดใหญ่1ตัว ไอพ่นขนาดไอพ่น basic อะไร จี ไอพ่น basic 2ตัว แล้วก็ไอพ่นรองอีกอะไร ไอพ่นรองอีก2ตัวก็จะเท่ากับ5ตัวด้วยกันเนาะ ซึ่งในที่นี้ไอพ่นรองมีหน้าที่ในการสร้างเส้นวงโคจรเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกช้าไปก็ใช้ไอพ่นอันใหญ่ก็ได้ ส่วนพอเราสร้างเส้นวงโคจรเสร็จใช่ไหมเราก็ทำการดับไอพ่นรองออก แล้วเปิดแค่ไอพ่น basic 2ตัวกับไอพ่น ขนาดใหญ่1ตัวในการลงจอดเนาะลืมบอกไปเลยจรวดแบบนี้มีไว้ใช้สำหรับสำรวจดาวอังคารอีกลำหนึ่งเนาะ ซึ่ง ก็แน่นอนแหละจรวดแบบนี้ผมไม่ได้ออกแบบมาจากไหนคิดสดๆเลย พอดีว่า ตามจริงวันนี้กะว่าจะแบบ no script แล้วนะแบบว่ามันไม่มีจรวดอะมันคิดไม่ออกอะ ทีนี้มันไฟดับไง <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนั่งออกแบบจรวดไปจรวดมาได้ลำนี้เฉยเลยเลยตั้งชื่อว่า Iron Curtain เลยเพราะว่าช่วงนี้เล่นยูริบ่อย อ่ะนะแล้วก็จะมีจรวดตัวสุดท้ายเลยนั่นคือจรวดที่ไว้ใช้สำหรับกลับโลกนั่นเอง ก็จะมี ไอพ่นรองแค่ตัวเดียว เท่านั้นก็กลับโลกได้ นี่แหละคือขุมพลัง ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองรอดูได้เลย ซึ่งจรวดนี้ก็ใครอยากโหลดก็โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ส่วน Discord ก็สามารถเข้าได้ที่ใต้คลิปเลย ใครอยาก donate ก็ใต้คลิปเหมือนเดิม ก็ช่วงนี้คน donate ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปแนว Spaceflight บ่อยมั้ง ช่วงนี้คือหายไปนานมากเกม Spaceflight อ่ะ ไม่ใช่อะไรอ่ะ ไม่ว่าง <coughs> คือต้องเข้าใจด้วยนะว่า ผมเรียนหนังสือและทำ YouTube ไปด้วย คือเอาง่ายๆเลย ใน1อาทิตย์ผมลงคลิป2คลิปใช่ไหม ซึ่งใน2คลิปนั้นไม่ใช่ว่าทำแค่2วันเสร็จนะ เอาจริงๆแล้วมันค่อนข้างเหนื่อยนะทำ YouTube ไปด้วยกับเรียนไปด้วย จริงๆผมจะทำแค่1อาทิตย์ต่อคลิปด้วยซ้ำแต่ว่า เพื่อคนดูอ่ะ เพราะว่าใน1คลิปอ่ะกว่าผมจะทำเสร็จผมใช้เวลา3วัน อ่ะในคลิปเนี้ยคุณจะได้ดูวันจันทร์ใช่ไหมแต่ให้คุณย้อนกลับมา ซึ่งคลิปที่ผมถ่ายตอนนี้ก็คือวันเสาร์ วันอังคารนะ ซึ่งคลิปที่ผมถ่ายอยู่วันนี้ก็คือวันเสาร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นกว่าคุณจะดูคลิปก็คือวันจันทร์นู่นเลย คือผมใช้เวลาในการออกแบบทดสอบและตัดต่อต้องเข้าใจด้วยว่ามันเหนื่อยนะ มันไม่ใช่ว่าแป๊บๆเสร็จนะ การทำ YouTube ไปแล้วก็ไอ เรียนไปเนี่ย ซึ่งการเรียนผมก็ต้องเรียนเนาะ เพราะต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันจะจบแล้วเราก็ต้องมีการตั้งใจเรียนนิดนึงเนาะ คือช่วงนี้ผมค่อนข้างห่างหายกับเกมไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ หลายเกมผมก็เลิกเล่นไปแล้วด้วยซ้ำ โอเค รู้สึกเข้าช่วงดราม่าชีวิตเยอะเกินไปแล้ว งั้นก็ตัดเข้าสู่เกมหลักเลย ไป โอเค ตัดจากบูปินกันเลยนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เพราะว่าดราม่าชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้จะบ่นแล้ว งั้นก็ไม่ว่าน้ำเพลง พอกันแล้ว ไปกันเลย ซึ่งด้วยพลังของไอพ่น10ตัวนั้นนะ มันทำให้แบบเร็วมากๆเลยนะ เนี่ย ถึงน้ำหนักมันจะเยอะนะ แต่ว่ามันค่อนข้างเร็วใช้ได้เลย คือมันไม่อืด มันไม่ช้า เอาง่ายๆ มันค่อนข้างดีอะ ถ้าคนอะไรเอาแบบจรวดเอง อวยตัวเองด้วย ซึ่งเอาตามตรงนะ จรวดลำเนี้ย หลายคนอาจจะมองว่าไม่สวยนะ แต่ว่าต้องเข้าใจผมด้วยว่า มันไฟมันดับ3ชั่วโมงอะ แล้วผมก็ว่างก็เลยมานั่งออกแบบจรวดเล่น แต่ทีเนี้ยมันไม่มีคลิปทำด้วยไง เพราะว่าช่วงนี้แบบ ค่อนข้างแบบอะไรอะ สมองผมเริ่มตันๆกับเกมนี้แล้ว เพราะด้วยที่ว่าจรวดหลายลำผมก็ออกแบบมาแล้ว ผมแจกไปทั้งหมด 12 ลำแล้ว รวมลำเดียวเป็น 13 ละ ใช่ไหม นับถูกไหม ใครว่างก็นับให้ด้วยแล้วกันว่านับถูกไหม ก็นั่นแหละ ก็ลำนี้ก็เล่นไม่ยากก็เล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างน้อยก็ง่ายกว่าไอ้ Challenger โอเค เนื่องจากพอพลังงาน ของจรวดขับดันหมดแล้วก็ให้ทำการปลดทิ้งได้เลย ในขั้นตอนการปลดทิ้งมันอาจจะมีการหน่วงๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง เครื่องในมันเยอะ เพราะว่าผมยัดถังน้ำมันไปเพียบเลย ทำให้มันบินได้ไกลขนาดนี้ ไม่งั้นเชื้อเพลิงมันจะน้อยเกินไป <laughs> โอเค ในขั้นตอนนี้เราก็บินขึ้นไปได้เลย คือเขาบอกอะไรนิดนึงนะ ในช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเนี้ย ผมเพิ่งได้แตะเกม Space Flight ก็วันนี้แหละ คืองานโรงเรียนต้องเข้าใจด้วยนะ อย่างไอ คลิปที่ผมลงไปนอกเวลาอันนั้นคือเป็นคลิปพิเศษเนาะ เพราะว่า มันเป็นงานโรงเรียน ซึ่งงานวิทยาศาสตร์เนาะ แล้วผมได้มีหน้าที่ในการเป็นคนตัดต่อเพลงเอาพลังงานหมดแล้ว เนื่องจากพลังงานขับดันตัวที่1หมด แล้วก็ ปลดทิ้งไปได้เลย แล้วก็เปิดพลังงานขับดันตัวที่2จรวดขับดันตัวที่2โอ้ยลิ้นเปรี้ยมแล้ว แสบร้อนในอีก โอ้ย <coughs> โอเคคุณนั่นแหละ นั่นแหละ ผมได้มีหน้าที่ในการตัดต่อเพลง ทีนี้ผมก็มีหน้าที่ในการเป็นตากล้องอีก แต่ว่าไม่ใช่ตากล้องหลักนะ เป็นแค่ตากล้องรอง ตากล้องหลักเป็นของคุณครูกล้องแคนนอน อยากได้มากเลย แต่ เงินไม่มี โอเคช่างเถอะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะขับไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เราก็แค่สร้างเส้น ค่อยๆสร้างเส้นวงโคจรไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรยาก ก็เหมือนเราเล่นเกมปกติแล้ว สร้างเส้นวงโคจรไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราหลุดออกจากชั้นบรรยากาศของโลกเรียบร้อย เราก็จะทำการขับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในการสร้างเส้นวงโคจรแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเกมมันจะนาน เดี๋ยวผมตัดไปตอนสร้างเส้นโคจรเสร็จแล้วเลยก็แล้วกัน ไป โอเค ตอนนี้พลังงานจรวดขับดันตัวที่2เราหมดแล้ว เราก็จะทำการปลดทิ้งไปได้เลย ซึ่งมันจะเป็นการปลด2 step นะ เพราะว่ามันค่อนข้างยันใหญ่นิดนึง เราก็จะใช้แค่ไอพ่นไฟฟ้าเนี่ย เอ้ย ขานี่ เฮ้ย ตีขาแตกเถอะ ขั้นตอนนี้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเชื้อเพลิงของเราค่อนข้างบริหารได้ดีอยู่แล้ว เราก็แค่ทำให้มันได้อย่างนี้ พอได้เส้นวงโคจรปุ๊บ เราก็จะทำการ Navigator ที่ดาวอังคารเลย ซึ่งส่วนนี้เขาไม่ต้องสอนหรอกมั้ง หลายคนเขาทำเป็นกันอยู่แล้ว เอ๊ะ ผิดไปหนึ่ง โทษ ลืมไปว่าต้องกดแมป ไม่ได้เล่นนาน เลย โถ่ ร้อนใน มีใครมีวิธีทำให้หายร้อนในไปได้เร็วมั่งอ่ะ คอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมต้องการมากเลย ถ้าคอมเมนต์มาผมจะขอบพระคุณมากๆเลย โอเค งั้นเราก็จะทำการ skip ไปเลยก็แล้วกัน โอเค skip ไปที่จุด take off เนาะ โอเค พอจุดนี้เข้าที่ปะทะกับโลกแล้ว ให้เราทำการซูมเข้าไปที่โลกได้เลย แล้วก็ หันจรวดเราให้ตรงตามจุด take off ได้เลย มีคนคนนึงคอมเมนต์มาบอกว่าไอ้พี่ไอ้คำนี้มันไม่ได้เรียกว่าจุด take off นะ ซึ่งอันนี้ผมรู้ แต่ว่า ผมชอบเรียกว่าจุด take off มากกว่า เพราะว่าเครื่องบินมันก็ต้อง take off ในการขึ้นใช่ไหม แต่ผมไม่อยากเรียกว่าจุดอะไรนั่นแหละ ผมชอบเรียกว่าจุด take off มันความชอบส่วนตัวเนาะ ก็ขอเข้าใจด้วย ผมชอบใช้ศัพท์ง่ายๆแล้ว โอเค พอทำการมานี่เข้าที่จุด take off ปุ๊บ ให้เราทำการ เดินเครื่องได้เลย จนกว่าไอ้เลขบวกตรงนี้มันจะเหลือ0เนาะ เราค่อยทำการปิดเครื่อง ร้อนใน ไม่อยากจะพูดมากอะแต่ว่าไม่อธิบายก็ไม่ได้ อยากจะอธิบายนะ แล้วก็อยากบ่นปัญหาชีวิตด้วย โอเค แล้วใครที่ทำ YouTube อยู่ช่วงเนี้ย แต่ว่ายังเรียนอยู่ ก็บริหารเวลาให้ดีเนาะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ว่างเสมอ แต่ว่าคนไหนที่ว่างก็เอาแล้วแต่คุณเลย ถ้าคุณชอบคุณรักมันคุณก็ทำซะ แต่ว่าผมรักในการทำ YouTube ผม รักมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าปัญหาเนาะเราต้องเรียนด้วยแหละ ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ บางวันผมอาจจะต้องแบบมีประกาศว่าวันนี้ไม่มีคลิปลงอ่ะ นั่นแหละ ซึ่งว่า ไม่รู้นะว่าจะเป็นกรณีไหน ก็อาจจะมีมั่งแหละ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วย ผมก็พยายามหา อะไรให้ดูก่อนเสมอแหละ วันไหนที่ผมไม่ว่างจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นพวกคลิปเพลงที่ผมทำปกติอ่ะ ไปดูดเพลงชาวบ้านมาแล้วก็เอามาใส่ โอ้ย รู้สึกเร็วจังเลย แต่มันไม่มีคลิปจะลงอ่ะ เอาง่ายๆนะ โอเค ตอนนี้ผมใช้ RCS ทำในการขยับแล้วกัน เพราะว่ามันง่ายสะดวก โอเค พอเลขบวกหายไปเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการไปที่ ดาวอังคารเลยเพื่อขยับเส้นให้มันตรงตามใจเรา โอเคนะ ก็ขยับไปเลย โอ้เร็วเกิน ไอ้ โอเคนะ เราจะทำการฉลับเอียงนิดนึงเนาะ แต่ว่าแนะนำอ่ะให้ตรงอ่ะดีที่สุด โอเค พอได้อย่างนี้แล้วก็ทำการ skip ไปเลย เราทิ่มลงดาวอังคารได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบ กักก็ได้ เพราะว่าพลังงานไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันมีหน้าที่สำรวจแล้วก็กลับที่เฉย โดยที่ไม่จำเป็นต้องโคจรอะไรทั้งสิ้น โอเคนะ ก็ทำการ skip ไปเลย แต่ไม่ใช่ว่า skip ยาวให้มันทิ่มลงไปเลยนะ แบบนั้นไม่ได้นะ ต้องหันจรวดก่อน ไปหันกลางอากาศลำบาก โอเคนะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ แรงอิทธิพลของดาวอังคารไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเค พอถึงขั้นตอนนี้เราก็แค่หันจรวดให้ ตรงตามลูกศรเลย แล้วก็ ทำการเปิดไอพ่น basic อีก2ตัวก็เท่ากับเปิดไอพ่น5ตัวเนาะ เดินดัน thruster เป็น100ไปเลย แต่เรายังไม่เปิดตอนนี้หรอก เราจะทำการชะลอความเร็วที่ระยะ 40 กิโลเมตร ความสูงเหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งดาวอังคารไม่มีน้ำทะเลนี่หว่า ความสูงระดับพื้นดาวอังคารอ่ะ พอใจยัง อ๋อร้อนในแสบเหลือเกิน โอเค ทำการ skip ไปเรื่อยๆแล้วกัน 8 7 5 โอเค ทำการเปิดไอพ่นไปได้เลย เพราะเราต้องทำการลดความเร็วลงให้ได้มากที่สุด โอเค ในส่วนนี้เราก็รอไปเรื่อยๆนั่นเอง ไม่มีอะไรยาก ในส่วนนี้ทำการปิดRCS ได้เลย เดี๋ยวมันจะเปลืองพลังงานโดยไม่ใช่เหตุ จนกว่าความเร็วของเราอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 200 เมตรต่อวินาที เราถึงจะดับเครื่อง เพราะในส่วนนี้เราจะสามารถคุมความเร็วได้และง่ายด้วย โอเค ในส่วนนี้เราก็ รอได้เลย โอเค ทำการปิดไอพ่นไฟฟ้าไปได้เลย เพราะเราเอาขาลงจอนี่มัน ทำการปิดไอพ่นไฟฟ้าไปได้เลย เราจะใช้ไอพ่นแค่3ตัวในการลงจอดเท่านั้นเอง ลด thruster ลงเหลือสัก 30 เรา 40 ดีกว่า กันพลาดกันพลาด นี่คือบทเรียนของคนที่ไม่ทดสอบจรวดนะ ทดสอบแค่ครั้งเดียว ไม่ได้ทดสอบ20 กว่ารอบอ่ะ ถ้าจะเห็นว่าการทดสอบหลายรอบมันทำให้เราชิน กับเล่นเป็นไง แต่ ผมไม่ได้ทดสอบไง ผมทดสอบไม่กี่ครั้งแล้วมันเล่นเลยเนี่ย เพราะมันว่าง โอเค ตอนนี้เราก็ทำการ เปิดไอพ่นเพื่อลดความเร็วเลย โอเค ดันความเร็วให้ลดลงให้เร็วที่สุด แล้วทำการเปิดขาลงจอดโดยทันที โอเค ตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่คุมได้ละ 30 กว่าเมตรเนี่ยต่อวินาที เราพยายามคุมไม่ให้เกิน 50 นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคุมยากแล้ว ตอนนี้เราก็หันจรวดให้มันตรงก็พอ เฮ้ย เร็วเกินไป พยายามไม่ให้จรวดมันถลับไปซ้ายหรือขวามากนะ เพราะว่า มันจะแก้ยาก ผมจะพยายามลดความเร็วลงก็แล้วกัน ในส่วนนี้คงไม่ต้องสอนหรอกมั้ง แต่ละคนนี้เล่นเก่งเก่งกันทั้งนั้นเลย อันนี้ชมจากใจจริงนะเนี่ย เห็นส่งภาพมาแต่ละคนนี่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย แบบว่าคิดกันได้ไงอะแต่ละลำอะคือผมแทบจะหมดปัญญาคิดจรวดแล้วอะ โอเค ในส่วนนี้เราก็จะทำการลดความเร็วลงเรื่อยๆ ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรยาก โอเค ซึ่งพยายามบริหารดีๆนะ อย่าใช้สิ้นเปลืองนะพลังงาน เชื้อเพลิง เพราะว่าจะสังเกตเลยว่าตอนนี้เหลืออยู่ 5.5 ละค่อนข้างน้อย ตอนนี้ 5.3 โอเค โอ้ยเนาะ คือมือมันลื่น และตอนนี้เป็นหวัดด้วยสมองค่อนข้างเบลอ เบลอแบบเบลอเลยอะบลา โอเค ทำการลงจอดเป็นที่เรียบร้อย โอเค ลงจอดอย่างสวยงาม ซึ่งก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากหรอก ก็ไม่เป็นไร โอเค เราทำการลงจอดที่ดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าจรวดลำมันก็ดูใหญ่นะ พอดูเดียวๆแต่พอไปจริงๆมันเล็กนะ โอเค เสร็จภารกิจของเจ้าลำนี้แล้ว เราก็จะทำการ ปลด อ๋อ ร้อนใน ใจ ดุด เราทำการปลดปลอกไปได้เลย เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้ละ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทำการเคลียร์เดบิต แนะนำให้เคลียร์นะ โอเค แล้วทำการกดที่ตัวนี้ได้เลย ทำการปลดจรวดออก แล้วก็ กด นี่เพื่อควบคุมจรวดลำนี้ แล้วก็ทำการเปิดไอพ่นตัวนี้ได้เลย แล้วก็ บินขึ้นไปเลย ไม่มีอะไรมาก มันเป็นจรวดกระป๋องอะเพราะฉะนั้นมันก็เล่นง่ายละ เพราะน้ำหนักมันเบาเนาะ แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ซึ่งไอ้จรวดทรงนี้ผมเรียกว่าจรวดทรงกระป๋องนะ เพราะว่ามันก็เหมือนกระป๋องอะ โอเค แล้วก็ทำการบินไปเรื่อยๆเลย พยายามเอียงด้วยนะ เพื่อว่าทำการสร้างเส้นวงโคจรนั่นเอง เฮ้ย อย่าหมุนดิเฮ้ย ที่ตอนเล่นตอนทดสอบแล้วไม่เป็นไรโถ่ย ใช้ RCS ช่วยก็ได้วะ โอเค พอเราได้เส้นอย่างนี้แล้วเราก็ทำการหักขวาไปได้เลย แล้วก็ลดความเร็วลง ในที่นี้เราก็แค่รอให้จรวดเราขึ้นความสูงที่ 15 กิโลเมตรไหม หรือ 20 นี่แหละจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานเกิน สมองก็เริ่มเบลอแล้ว <laughs> เพิ่งกินยาพาราไป คือช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ แต่ที่ผมเป็นหวัดนี่ไม่ใช่อะไรนะ งานวันวิทยาศาสตร์นี่แหละ อยู่ม.5 ครูก็เสือกใช้อีก ไม่ใช้ม.6 อ่ะ โธ่ โอเค ตอนนี้เราก็หลุดจากแรงอิทธิพลแล้วยังไม่ดีกว่า เราหลุดจากชั้นบรรยากาศแล้วแต่ยังอยู่ในแรงอิทธิพลอยู่ เพราะว่าเรา skip ได้ ผมก็เลยเรียกว่าหลุดจากชั้นบรรยากาศนั่นแหละ แค่นั้นแหละ ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ทำการสร้างเส้นโคจรไปได้เลย โอเค พูดถึงไหนละ ครูใช้ยกโต๊ะ ทีเนี้ยวันนั้นนะฝนตกแต่เช้าเลย อากาศเย็นๆเลย ฝนตกนี่หนาวเลยอะหนาวจับเลยอะกลับบ้านปรากฏว่าทุกคนเป็นไข้หมดเลย ห้องผม very good โอเค เราก็ทำการสร้างเส้นโคจรไปเรื่อยเลย วันนี้ค่อนข้างบ่นเยอะเนาะ ไม่ได้ทำคลิปนาน อยากบ่นมาก ซึ่งการบ่นผมมองว่ามันเป็นวิธีหนึ่งที่แบบค่อนข้างดีนะ มันทำให้เราไม่เครียดอะ มันเป็นการแชร์ประสบการณ์กับคนอื่นอะ แบบใครเครียดอะไรก็สามารถมาบ่นมาคอมเมนต์ได้เนาะ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเหมือนการรักษาชนิดหนึ่งแบบว่าเครียดจากที่บ้านมาโดนแม่ว่าไม่ยุติธรรมอะไรนู่นนี่นั่น มาระบายได้เลย เพราะว่าอย่าเก็บไว้ การเก็บไว้มันจะทำให้เราเครียด แล้วก็มีอะไรก็ระบายออกมา โอเค เหมือนจะนอกเรื่องไปไกลแล้ว ทำการ skip เพื่อให้ดาวอังคารเข้าสู่จุด take off ไปได้เลย โอเค ตอนนี้เข้าสู่จุด take off แล้ว เราก็ทำการซูมเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ขยับจรวดให้ตรงตามจุด take off เนาะ โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บก็ทำการ skip ไปได้เลย หลายคนเขาไม่อยากจะเชื่อนะว่าจะไอ้จรวดกระป๋องแค่เนี้ยสามารถบินจากพื้นดาวศุกร์อะกลับโลกได้อะผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันตอนผมทดสอบผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้หรอวะปรากฏมันได้เฉยก็แปลกดีช่างเถอะนอกเรื่องอีกแล้วโอ้ร้อนในโอเคทำการปิดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าไอ้บวกเลขบวกตัวนี้มันจะหายไป เราถึงจะทำการดับเครื่องนั่นเอง โอเค <coughs> นี่อ่านยังไงโอเคอ่านละ เลยละ very good ย้อนกลับมา เนื่องจากมันมีขนาดเล็กเนาะเราใช้ RCS ในการช่วยงานได้ โอเค ต่อไปก็ทำการซูมไปที่โลกเพื่อทำการขยับเส้นเลย โอเค เราทำการดิ่งลงไปเลย เนื่องจากว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะเพราะฉะนั้นเราก็ดิ่งได้อยู่แล้ว โอเค ที่บ้านบนอะไรกันอีก ช่างมันเถอะ โอเคตอนนี้เราก็ทำการ skip ไปเลยเพื่อให้เราเข้าสู่โลกได้เร็วยิ่งขึ้น โอเค เราก็จะ skip ไปเรื่อยอย่างนี้แหละ โอเค โอเคเราสามารถทิ้งดิ่งลงโลกได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้จุด take off เราได้อุ้ยจุด take off อะไรเรา คือเราไม่จำเป็นละ โอเคที่เหลือก็รอความเร็วเรามาลดแบบ auto นั่นเอง ในส่วนนี้ดับปิด RCS ไว้ได้เลย รอเปิด parachute ที่ความสูงระยะ 2,000 เมตร นั่นแหละ นะ วันนี้อาจจะอื่นๆนิดนึงนะด้วยความที่ว่าซดยาไปแถมแสบร้อนในอีก อากาศก็ไม่ได้เย็นด้วย <laughs> อากาศร้อน ก็โอเคช่างเถอะมีคลิปลงให้คนดูก็โอเคแล้วถึงร่างกายจะเป็นยังไงช่างต้องมีคลิปให้คนดูให้ได้ ยกเว้นว่าจะแบบฉุกเฉินจริงๆอ่ะที่ผมจะไม่ได้ทำคลิปลงอันนั้นคือฉุกเฉินจริงๆ โอเคตอนนี้ความสูงเราอยู่ที่ 2,000 เมตรเราทำการเปิดพาราชูทได้เลย เพื่อชะลอความเร็วพอทำการเปิดพาราชูทปุ๊บให้เราทำการ เปิดขาจรวดลงจอดได้เลย ลด thrusters ลงมาอยู่ที่สักประมาณ 5-7 อ่ะแล้วเปิดทิ้งไว้เลย มันจะเป็นการชะลอความเร็วเนาะ ถ้าว่าพาราชูท2ตัวต้องรับน้ำหนักไอ้กระป๋องทั้งอันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยไหวเนาะมันไม่ได้น้ำหนัก น้อยอะไรขนาดนั้น <laughs> มันก็น้ำหนักเยอะโอ้เราตกลงทะเลด้วย ตามแมปที่ได้ลงไว้เนาะภาพมันจะแตกนิดนึงนะก็ ทำไงได้คนหัดทำมอดอะ โอเคตอนนี้พลังชูดเราก็กาง ทำการดัน thruster ขึ้นไปอีกเพื่อให้ลดความเร็วให้ได้ช้ากว่านี้ โอเคและก็ลงสู่ดาวโลกอย่างปลอดภัย แล้วก็ลงสู่ดาวโลกอย่างปลอดภัย ขอขอบคุณ สาเหตุของการไฟดับไม่รู้สาเหตุอะไรก็ช่างไม่ว่าจะรถ10 ล้อชนเสาไฟฟ้าหรือหมาเยี่ยวรถเสาไฟฟ้าก็ช่างมัน ทำให้ผมได้ออกแบบจรวดและทำคลิปให้คนดูซึ่งตอนแรกกะจะไม่มีแล้วนะเพราะว่ามันคิดจรวดไม่ออกจริงๆ จะไปเล่น Among Us ก็กลัวคนจะไม่ค่อยดูเองเพราะ Among Us ยอดวิวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะคนที่ตามผมส่วนใหญ่มาจาก Spaceflight Simulator เนาะ ตามที่ผมได้เคยถามไปใน Discord เนาะเพราะว่าหลายคนติดตามผมจากเกมนี้ผมก็จะทำเกมนี้ไปให้สุดขั้วโลกไปเลย ถึงแม้ผมจะคิดจรวดไม่ออกแล้วก็ตาม โอเค ช่วงนี้คลิปอาจจะน้อยๆหน่อยนะ เพราะว่ามันม.5 แล้วอ่ะ มันต้องตั้งใจเรียนด้วยแหละ แล้วด้วยปัญหาต่างๆนานาเนาะ โดยปัญหาทางการเงินทางนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเลย ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดไลค์ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะการกดไลค์นี่เป็นกำลังใจให้ผมมากเลย สงสัยอย่างหนึ่ง คลิปผมยอดแต่ละคลิปนี่ยอดวิวก็เป็นหลักร้อยนะ แต่ยอดไลค์นี่เป็นหลักสิบผมก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร คนที่ไม่กดไลค์ก็แสดงว่าคลิปผมยังไม่ดีพอ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่คนที่กดไลค์ก็ขอบคุณมากครับ แล้วผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนั่นเองนะ และผมเต่ากับจรวด Iron Curtain ในวันนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลย ก็ผมเต่ากับเกม Spaceflight Simulator ในวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และ บาย